ยอมรับมีโลกสองใบรักทั้งคู่ ชีวิตริวอาทิตย์ สาวเปย์เงินรถให้ แต่กลับโดนทำร้ายกลางคอนเสิร์ต ถูกเพจแฉถึงพฤติกรรมว่าให้แฟนคลับซื้อรถให้ และทำร้ายร่างกายอีกฝ่าย ซึ่งประเด็นดังกล่าวทำให้หลายคนสนใจว่าเกิดอะไรขึ้น ล่าสุดอาทิตย์ริว ได้ไปเปิดใจเคลียร์ประเด็นร้อนดังกล่าวในรายการ พร้อมกับพี่สาวของแฟนคลับ และเจ้าของเพจดังอย่างอีกี้ขยี้ข่าว ถึงประเด็นที่เกิดขึ้น คบซ้อนเหรอคะ ริว ไม่ซ้อนครับ คืออย่างนี้ ตอนแรกผมทะเลาะกับแฟนคนแรก แล้วผมเลิกกัน แล้วทีนี้จังหวะที่ผมทะเลาะเลิก ผมบอกเลิกผมไม่เอาแล้ว ก็เลยบอกน้องแนนไปกลับเกาะสมุยกัน ไม่อยู่แล้วกรุงเทพ ก็กลับไปเกาะสมุย ตอนนั้นผมเลิกกับแฟนแล้ว แต่แฟนผมไม่ยอมเลิก แล้วน้องแนนก็รับรู้ว่าตอนนั้นผมเลิกกับเขาแล้ว ผมก็ยังบอกกับทางญาติเขาเลยว่าเลิกแล้วนะ ไม่เอาแล้วปวดหัว แต่ถามว่าเลิกเพราะเรื่องอะไรขอเป็นเรื่องส่วนตัว แต่ว่าผมเลิกไปแล้ว ทะเลาะด้วยคนสองคนไม่เกี่ยวกับน้องแนน พอเลิกกันก็ชวนน้องแนนกลับไปใต้บ้านเรา ไม่เอาแล้วอยู่กรุงเทพปวดหัว มีแต่อะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้ผมขอยอมรับ ยืดอกแบบลูกผู้ชายว่าผมคบหา เพราะว่าที่ผมคบน้องแนน เพราะน้องแนนเป็นคนตรง จริงใจ ตรงไปตรงมา ผมไม่ได้สนเรื่องอดีตของใคร อาทิตย์ริวยอมรับทำร้ายแฟนคลับสาวจริงๆ ทุ่มด้วยสังฆทาน เพราะเมาและผู้หญิงหึง ลั่นมีโลกสองใบคบหาดูใจกับผู้หญิงสองคน รักทั้งคู่แต่ฝ่ายหญิงไม่ยอมกลับบ้านเอง หลังพี่สาวร้องน้องโดนหลอก